บุหรี่มือสองเสี่ยงเป็นโรคอะไรบ้างนะครับ บุหรี่มือสองหรือ second hand smoke นะฮะก็ทำให้เราได้รับสารก่อมะเร็งจากบุหรี่เข้ามานะก็ทำให้เกิดปัญหาได้หลายอย่างอันดับแรกก็เป็นเรื่องของ เรื่องการหายใจได้ง่ายๆเราจะเคยเห็นคนไข้ที่แบบอยู่ทางโรงพยาบาลชุมชนเนาะคุณยายอยู่คุณตา คุณยายแบบไม่ได้สูบบุหรี่แต่คุณตาสูบบุหรี่นะสุดท้ายคุณยายเป็นถุงลมโป่งพองนะฮะหรือว่า COPD นะบางคนสูบแล้วหอบหืดกำเริบ นะครับในเด็กก็จะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของปอดติดเชื้อได้นะครับถ้าสูบใกล้ๆเด็ก อย่างที่2ก็คือเรื่องปัญหาเรื่องหัวใจและหลอดเลือด นะครับปัญหาคือบุหรี่เนี่ยมันทำให้หลอดเลือดเนี่ยเกิดความผิดปกติ ทั่วร่างกายเลยนะถ้าผิดปกติที่หัวใจนะก็เกิดหัวใจขาดเลือดได้หัวใจบีบตัวไม่ดีได้ นะเกิดผิดปกติที่ตัวสมองนะฮะเกิดเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองหรือเรียกว่า stroke เกิดความเป็นอัมพาตได้อย่างที่3ก็คือเพิ่มความเสี่ยงพวกมะเร็งนะมะเร็งอะไรบ้างมะเร็งเต้านมมะเร็งปอดนะฮะแล้วก็มะเร็งด้านหลังโพรงจมูกอย่างที่4ก็คือถ้าเป็นหญิงที่เพิ่งตั้งครรภ์นะฮะ เราอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการแท้งลูกได้ด้วยนะฮะเพิ่มความเสี่ยงของการลูกคลอดก่อนกำหนดแล้วก็เกิดมาลูกน้ำหนักน้อยได้5นะครับเด็กก็จะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของสมาธิสั้นได้แล้วอาจจะมีปัญหาพฤติกรรมบางอย่างได้สุดท้ายนะครับก็จะ ในบุหรี่เนี่ยมีสารที่จะทำให้เราแพ้ได้แพ้ก็จะการแพ้ภูมิแพ้นะน้ำมูกน้ำตาไหลนะฮะเป็นไซนัสได้นะบางคนก็จะมีอาการผื่นขึ้นคันได้ถ้าได้รับควันบุหรี่ นะครับก็ถ้าใครเป็นเหยื่อของบุหรี่มือสองนะฮะแล้วมีอาการบางอย่างนะที่ผมบอกไปก็ลองพิมพ์ในคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าตรงไม่ตรงนะอาการอื่นๆที่เพิ่มเติมก็ลองแชร์กันได้นะครับก็ใครสนใจเรื่องความรู้สุขภาพจิตนะก็ฝากกด follow ไว้หน่อยนะครับผมจะพูดความรู้สุขภาพจิตหลัก